สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Corgi ครับ เป็นเกมในแนว Turn Based อาร์ พี จี นั่นแหละครับ ที่คุณจะนำพาตัวละครของคุณหรือสัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยออกไปผจญภัยในโลกครับ หน้าตาเขาค่อนข้างน่ารักนะในหน้าจอนี้นะครับ แต่มีสิ่งต่างๆที่ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ เจ้า Corgi ครับ เกมก็จะให้คุณสะสมตัวละครของคุณ ซึ่งจะแบ่งไข่ออกเป็นธาตุเนาะ และธาตุแต่ละธาตุก็ไป fix กับตัวละครหรือเผ่าพันธุ์นั้นๆครับ อย่างเช่น รูปแบบของสุนัขนะก็จะอยู่ในตัวละครของธาตุดินครับ ตัวแมวก็จะอยู่ในธาตุไฟ ก็แบ่งตามนี้เลยนะ ไปดูหน้าเว็บไซต์ของเขาก่อนดีกว่านะครับ ทางทีม Developer ของเขานะค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าเขามีการเปิดหน้าแล้วก็ทีม Developer ค่อนข้างเยอะนะครับ และรวมไปถึงการจั่วหัวว่าเขาเคยเข้าร่วมประกวดของ Game to Blockchain ยังจำกันได้ไหมครับ Game to Blockchain นี่มีหลายเกมนะที่ผมเคยทำการรีวิวแล้วนะครับ ผมพาไปดู list ก่อนละกันเนาะที่เขาชนะในการประกวด Game to Blockchain นะครับ ก็มี สาม อันดับเนาะมี Money Wars มีตัวของ Hero and Empire นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายเกมเลยที่เข้าร่วมนะ ซึ่ง Corgi ไม่ได้ชนะนะครับ Corgi ไม่ได้เข้ารอบลึกๆนะ แต่ Corgi อยู่ในการแข่งขันนี้ด้วยนะถ้าคุณมาดูตาม list เนี่ยก็ Corgi Token ละอยู่อันดับที่ สี่ เนาะจาก list ตัวนี้นะครับ Hero and Empires Greenberry Money War ก็คือเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แสดงว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะมาจริงแหละนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทาง Developer แต่ที่ต้องยังยังยังอยู่นิดนึงนะ ก็เรื่องของ Audit เขาครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลแล้ว เขาบอกว่า Audit จะทำการ Audit กับ Cirtik ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะยังไม่เห็นนะ <laughs> ยังไม่เห็นนะครับ ในส่วนของ Telegram กลุ่มเขาก็ไม่มีการทิ้งลิงก์เกี่ยวกับ Cirtik อะไรไว้เลยนะครับ แต่ถ้ามีการ เอ เอ็ม เอ คือการให้สัมภาษณ์ในทีม Developer กับทางทีมผู้สัมภาษณ์เนาะเขาก็พูดถึง Cirtik แค่ว่าเขากำลังจะยื่นในเดือน quarter ที่ สี่ หรือช่วงปลายปีครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ฟันธงแหละว่ายื่นหรือยัง หรือยังไม่ยื่นหรืออย่างไรบ้าง ยังไงก็ปัดตกไปก่อนแล้วกันนะว่า audit ยังไม่มีนะครับสำหรับเกมนี้ รวมไปถึง partner ของเขาครับ ถ้าคุณเลื่อนไปดู partner ข้างล่างของเขาเนี่ย partner เขาเขาลงโปรโมทไว้ สี่ เจ้านะ แต่ Trust Wallet กับ PancakeSwap ผมขอตัดทิ้งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคือตัว Wallet กับตัวเว็บไซต์ในการ swap เหรียญแหละส่วน สอง ตัวที่จะดูเป็น partner คือ Nexus กับ วี ซี เอ หรือเวียดนาม Crypto Agency ครับ ซึ่งธรรมชาติของตัวเว็บไซต์หรือตัวเกมเมื่อมี partner นะอยากหลากหลายเกมนะครับ เราจะเห็นในการทวิตขึ้นในหน้า Twitter ของตัวเกม แต่ทั้งของ Corgi นี่ไม่มีนะไม่ยังไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น partner ตัวนี้ผมก็ไม่ confirm แล้วกันว่าเขาเป็น partner คืออาจจะเป็น partner แหละ แต่ไม่มีการประกาศ เพราะฉะนั้นก็ใน rate ตัวนี้ผม ขอปัดตกก่อนละกันว่าไม่มี partner นะ ยังไง Developer มีตัวเกมเคยประกวดจริง แต่ partner กับ Audit ยังไม่เห็นครับ มาดู Twitter ต่อเลยแล้วกันนะ เขาเข้าร่วมเมื่อกันยายนครับ หรือเดือนกว่าๆเอง ผู้ติดตามอยู่ สองหมื่นแปดพัน คนครับ และในกลุ่ม Telegram มีถึง สี่หมื่นสี่พัน คน สี่หมื่นสี่พัน นะ ก็คือไม่ใช่น้อยๆล่ะ แต่อาจจะเป็นบอทก็ก็เยอะอยู่นะครับ และตอนนี้ครับ เขามีการ Pre-sale คือการขายเหรียญ ผมพาไปดูก่อน ก่อนที่จะไปดู White Paper ของเขานะครับ ขายเหรียญปัจจุบันนี้ก็ไปจนถึงวันที่เก้านะครับ วันที่เก้าตุลาคมนะ อีกสองวันกว่าๆหลังจากผมลงคลิปนี้นะครับ ซึ่งเขาขายเหรียญหนึ่งคอกี้เนี่ย ราคาหนึ่งคอกี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็ใครซื้อตอนนี้จะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะถูกล็อกไปอีก และล็อกไปอีกนี่ สิบ วันครับ ล็อกอีก สิบ วัน คือปลดล็อกวันที่สิบจริง ก็ล็อกไปอีก สิบ วัน คุณจะยังไม่ได้เหรียญในตอนแรกนะครับ ขั้นตอนการซื้อเหรียญก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะ ว่าว่าคุณจะเข้ามาเลือกซื้อหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าคุณซื้อตรงนี้เขาบอกว่าขั้นต่ำ ห้าสิบ ยู เอส มากกว่า ห้าสิบ ยู เอส นะ หมายความว่าคุณต้องซื้อ ห้าสิบเอ็ด ยู เอส คุณจะได้หนึ่งตั๋วครับ ตั๋วหนึ่งใบนะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สุ่มเลือกกาชาปองครับ กาชาปองเนี่ยก็อาจจะลุ้นมาเป็นรูปของตัวละคร หรือตัวของไอเทมภายในเกมก็ได้นะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำคุณก็ควรซื้อสัก ห้าสิบเอ็ด ยู เอส ติดเอาไว้ หรือใครจะรอ audit รอความชัดเจนของเกมก่อนก็ได้นะครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ ลองพิจารณาดูนะครับ ในส่วนต่างๆเว็บไซต์เขามีระบบการทำฟาร์ม ซึ่งการทำฟาร์มเนี่ยจะเป็นการ stake ตัวละคร เดี๋ยวพาไปดูใน white paper อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ Nft Market ครับ หรือตลาดการซื้อขายตัวละครและอุปกรณ์ แต่ตอนนี้ถ้าใครเข้ามาในหน้า Market ของ Corgi จะเป็นการจำลองเฉยๆนะ เป็นระบบการ test นะครับ เขาก็มีการลงรูป Nft ต่างๆ ที่เป็นตัวละครให้ดูครับ ว่าตัวละครที่คุณจะสามารถหาได้ในเกมมีเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูรายละเอียดของ White Paper มากดีกว่าครับ ในส่วนของเอกสารนะ เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ White Paper ที่เป็นรูปภาพอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ Detail เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรูปภาพก่อนละกันนะ Corgi เป็นรูปแบบของ Nft ครับ ซึ่งคุณจะสะสมตัวละครหรือไข่หรืออาวุธ เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ในตลาดกลางนะ ซึ่งไข่จะแบ่งออกเป็นสี่ธาตุหลักๆเลย ก็คือธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำ ซึ่งแต่ละธาตุอย่างที่ผมบอกว่ามันก็บ่งบอกถึงสายพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงของคุณเช่นเดียวกันนะ ธาตุดินก็จะบ่งบอกถึงหมาหรือสุนัขคอกี้นะครับ ธาตุไฟก็เป็นแมวนะ ธาตุลมก็เป็นนกนะครับ ส่วนธาตุน้ำก็เป็นปลาครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะ ตัวละครแต่ละตัวจะมีระดับความแรหรือระดับดาวที่แตกต่างกันครับ และคุณจะสะสมอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ไปแต่งตัวละครของคุณได้ เข้าไปผจญภัยในโหมดของ Battle มีทั้ง พี วี อี รวมไปถึง พี วี พี ครับ และแต่ละตัวละครมี skill ด้วยกันอยู่สอง skill นะ Tokenomics ของตัวเกมจะใช้เหรียญที่ชื่อว่า Corgi นี่แหละครับ มี Total Supply อยู่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญครับ และเกมนี้มีเหรียญรองนะที่ชื่อว่า S P E T ครับ ซึ่งคุณจะหาได้จากในตัวเกมครับ เมื่อคุณเริ่มเล่นเกม คุณต้องถือเหรียญ Corgi ก่อนนะ เมื่อคุณมีเหรียญ Corgi แล้วครับ คุณก็มาหาเลือกตัวละครของคุณ ไม่ว่าการซื้อกล่องกาชาปอง หรือการซื้อจากตลาดกลางหรือ Marketplace ครับ เพื่อคุณจะได้ตัวละครตั้งต้นขึ้นมา และเกมนี้ต้องใช้อย่างน้อย สี่ ตัวละครในการเริ่มเล่นครับนะหลังจากนั้นเมื่อคุณมีตัวละคร สี่ ตัวละครแล้วคุณจะเอาไปใช้เล่นเกมก็ได้ระบบ พี วี พี พี วี อี นะ เอาไปต่อสู้ผจญภัยหรือการ staking ทำฟาร์มเพื่อได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญ Corgi ครับ แต่ถ้าคุณไปทำกิจกรรมอื่นๆ ออกไปผจญภัยไปต่อสู้ พี วี พี พี วี อี คุณจะได้รางวัลมาในเหรียญของ S P E T ครับ ซึ่ง S P E T เป็น secondary ในเกม คุณจะแลกกลับมาเป็นเหรียญ Corgi ก็ได้ หรือคุณจะเอาไปพัฒนาตัวละครของคุณก็ได้ เกมนี้มีระบบ breeding หรือการออกลูกด้วยนะ และมีการระยะเวลาในการรอคอยหลังจากออกลูกเสร็จด้วยครับนะในการฟักไข่แต่ละตัวมันก็จะออกค่าความแรงมาแตกต่างกันนะ แล้วคุณสามารถเอาตัวละครไป breeding เพื่อเพิ่มอัตราเจอตัวละคร rare ด้วย <laughs> เดี๋ยวรายละเอียดผมพาไปดูใน document อีกทีนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวเกมมีระบบ land ด้วยนะ ซึ่งจะมีทั้งหมดในเกมนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าสิบหก land ครับ ซึ่งแบ่งเป็นสัดส่วนต่างๆนะ ก็ระบบ land อาจจะมาเป็นอีกในอนาคตนะครับ ไปดูในเชิงรายละเอียดกันละกันนะ นอกจาก white paper ของตัวเกมแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดตัวละครเกี่ยวกับการฟักไข่บ้างนะครับ เมื่อคุณได้ไข่ตัวละครมาแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสสุ่มนะ เป็นของกาชาปองในไข่นี่แหละครับ ในการที่จะได้ตัวละครตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง ห้า ดาวครับ หนึ่ง ดาวมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ดาวเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ และค่า status ของตัวละครในแต่ละดาวก็แตกต่างกันครับ แต่ตัวละครเนี่ยเขาจะมีค่า stamina อยู่เต็มๆก็คือ หนึ่งร้อย นะ เกมนี้จะใช้วิธีการคำนวณเกี่ยวกับ stamina หรือค่าพลังในการออกไปตะลุย dungeon ต่างๆ พี วี พี หรือ พี วี อี ครับ และมีการ regen stamina เพื่อให้คุณจะได้เข้าไปต่อสู้ได้อีกรอบหนึ่งครับ แต่ละตัวละครสามารถ breeding ได้ ซึ่ง maximum ในการ breeding ก็คือ ห้า ครั้งครับ ซึ่งคุณได้เอาตัวละคร สอง ตัวมาผสมกันครับ ข้อจำกัดของมันคือว่าตัวละครแต่ละตัวต้องมีเพศที่ต่างกันนะ ก็คือเพศชายกับเพศหญิงละเอามาผสมพันธุ์กันครับ แล้วก็ต้องเป็นสปีชีส์เดียวกันนะ คุณไม่สามารถเอาหมาไปผสมกับ ปลาได้เนาะ ต้องเป็นหมากับหมาเท่านั้น แมวกับแมวเท่านั้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายคือเจ้าเหรียญ S P E T ครับ ซึ่งระยะเวลาในการที่จะออกไข่นะก็จะมีระยะเวลาอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งตัวละครเมื่อไข่ออกมาแล้ว คุณต้องใช้เวลา สอง สัปดาห์ครับ เพื่อทำให้ตัวละครมันโตขึ้น จนส่งออกไปผจญภัยได้นะครับ รวมไปถึงเมื่อการผสมพันธุ์เสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็ต้องมีเวลาให้เขาพักก่อนนะ ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำการ breeding หรือการผสมพันธุ์ได้อีกรอบหนึ่งครับ ตัวละครที่ฟักออกมาก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นคุณก็จะเอาตัวละครไปพัฒนาเลเวลละเมื่อเขาโตขึ้นนะ และถ้าคุณเอาตัวละครมาผสมกันอีกรอบครับ ตัวละครหรือไข่ที่ออกมาเนี่ย มันจะมีอัตราในการเกิดตัว rare ได้มากกว่าล็อตแรก <laughs> ผมพาดูนะ ตัวนี้นะครับ ไข่ตอนแรกออกมา หนึ่ง ดาวคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้า ดาวคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าคุณเอาตัวละครหรือที่คุณฟักออกมาแล้วในรอบที่สองเอามาฟักไข่ครับ อัตราการเกิด หนึ่ง ดาวเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ดาวเพิ่มจาก ศูนย์จุดหนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณ breed เรื่อยๆนะ ล็อตหลังๆ คุณจะมีโอกาสได้ ห้า ดาวมากขึ้นครับ หรือดาวที่เยอะขึ้นมากขึ้น แต่คุณจะเสียค่าใช้จ่ายเป็น เอส พี เอส เยอะด้วย อันนี้คุณก็ต้อง weight เอาเองนะว่าตัวไหนที่มันคุ้มค่าสำหรับคุณครับ ในการต่อสู้นะ คุณจะต้องใช้ stamina ครับ ทั้งหมด สิบ stamina ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ และก็ตัวละครจะ regen stamina ห้า stamina ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงครับ จนเต็ม หนึ่งร้อย stamina นะ ไอเทมกันบ้างครับ ระบบไอเทมจะมีดาวเหมือนกันนะ แต่ maximum สูงสุดก็คือ สาม ดาวครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้คุณเลือกแต่งตัวให้กับตัวละครของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นแว่นตา เป็นดาบ เป็นมือรองอะที่ตัวละครนี่ถือโล่นะ เป็นกระเป๋าครับ เป็น backpack เนาะ ซึ่งหน้าตาของตัวละครเมื่อคุณใส่มาแล้ว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละตัวก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของคุณด้วยครับ ซึ่งคุณสามารถหาได้นะ ไออุปกรณ์พวกนี้ อันดับแรกซื้อขายในตลาดกลางครับ อันดับต่อมาคือไปต่อสู้ในโหมด พี วี อี แล้วมันก็ drop มานะ ไม่ว่าจะ drop จากลูกสมุนหรือจากบอสก็ตาม คุณก็ได้อุปกรณ์มาด้วยนะครับ ในการเปิดกล่องกาชาปองของอุปกรณ์ คุณสามารถเปิดได้หนึ่งดาว สอง ดาว รวมไปถึง สาม ดาวนะ หนึ่ง ดาวก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม ดาวก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ซึ่งแต่ละตัวมันก็จะเพิ่ม status ไม่ว่าจะเป็นค่าเลือด ค่าพลังโจมตี หรือพลังป้องกันครับ มีการ merge ของอุปกรณ์ หรือเอาอุปกรณ์มารวมกันได้นะ เพื่อจะเพิ่มดาวของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อัตราความสำเร็จก็มีตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยแหละครับ และถ้าเกิดการฟิวชั่นหรือการ merge กันของอุปกรณ์ มัน fail ไป คุณจะเสียอุปกรณ์ไปหนึ่งชิ้นครับ มาดูกันในส่วนของ skill ครับ ทางตัวละครคุณเนี่ยจะมีสูงสุดได้ก็คือ สอง skill ครับ คุณอาจจะหา skill เพื่อมา mix กันได้นะครับ แต่ระบบ skill เขาเขียนไว้บรรทัดสุดท้ายนะ จะเริ่มใช้ก็ประมาณ first quarter หรือประมาณช่วงต้นปีหน้านะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ล่ะ หลังจากการ building ระบบ land ขึ้นมาเนาะ จะมีการจัดการ skill เพิ่มมานะครับ ยังไงก็อาจจะต้องรอกันอีกทีนะ ระบบ Play to Earn ครับ คุณสามารถพาตัวละครของคุณเข้าไปต่อสู้ได้ ซึ่ง minimum คุณจะต้องเตรียมตัวละครก็คือ สี่ ตัวละครครับ แต่ระบบการต่อสู้เนี่ย ผมขอติดเอาไว้นิดนึงนะ เพราะว่าที่เขาเขียนรายละเอียดครับ ระบบการต่อสู้จะแบ่งเป็น สอง โหมด ก็คือคุณพาตัวละครของคุณไปสู้กับ monster หรือบอสนี่แหละครับ สอง โหมดที่ผมกล่าวถึงก็คือโหมดแรก ระบบของ Turn Based Combat Mode ครับ ระบบนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ คุณเลือกตัวละครของคุณ คุณเลือกแผนการหรือการตำแหน่งที่ตัวละครจะไปถูกวางไว้นะครับ เลือก tactic หรือกลยุทธ์ของคุณละแล้วคุณก็ส่งตัวละครของคุณเข้าไปต่อสู้กับบอสครับ โดยจะได้ผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญ S Pet Token ครับ ก็ตัวละครของมันก็จะใช้ ability ต่างๆ ไปเองนั่นแหละฮะ และระบบที่ สอง ครับ ระบบ Auto Combat Mode ผมขออนุญาตให้คุณฟังดีๆนะ ระบบนี้ครับ คุณจะต้องเลือกตัวละครที่คุณจะไปต่อสู้ด้วยหรือตัว monster ครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการ automatic สรุปผลการต่อสู้ออกมา และได้รางวัลเป็นรูปแบบของ อี เอ็กซ์ พี กับเหรียญ S Pet ซึ่งเมื่อดูจริงๆแล้วนะ ระบบนี้ Auto Combat Mode นะครับ ถ้าพูดกันตามตรงเลยมันก็คือระบบของ Click to Earn นั่นแหละครับ ที่คุณไปเลือกตัวละครที่จะไปต่อสู้ด้วย แล้วระบบก็สรุปมาเลยนะ ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าตัวเกมจริงๆ เมื่อเปิดขึ้นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นแบบภาพข้างบนที่เราเห็นอยู่นะ ก็ต้องตัวนี้ผมติดเอาไว้หน่อยนะครับ map ของตัวละครที่จะไปต่อสู้นะก็มีอยู่ สี่ map นะครับ ทั้งแบบป่า map ลาวา map ทะเลนะแล้วก็ตัวละครดีไซน์ monster ต่างๆ ก็เป็นประมาณนี้นะ ระบบของการ พี วี พี เกมนี้ครับ คือถ้าให้พูดตามตรงเลยเกมนี้ พี วี พี เป็นรูปแบบของการพนันนั่นแหละครับนะซึ่งฟังก์ชันนี้เขาบอกว่าคุณเลือกตัวละครเลือกแผนการเล่นของคุณรวมไปถึงไอเทมนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปรอในห้อง พี วี พี และก็ลงเงิน S P จำนวนหนึ่งครับ ถ้าคุณชนะคุณจะได้รับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเหรียญ S P ครับ แต่ถ้าคุณแพ้คุณก็เสียเหรียญ S P ไปหมดเลยนะ ในโหมดของการ พี วี พี ครับ แล้วก็เหรียญ S P เนี่ยคุณจะ drop มาในแต่ละด่าน Dungeon Daily Gift ตามรูปภาพนี้เพื่อ drop มาเป็นอุปกรณ์ครับ ไอ้รูปหินเจ็ดสีด้านหน้าจอตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็คือเหรียญ S P นะ แล้วก็อาจจะมีโบนัสบางส่วนมันในรูปแบบของหีบสมบัติให้คุณลองเปิดดูนะครับ roadmap ของเกมนี้กันบ้างนะครับ ในช่วงนี้quarter ที่ สาม เข้าสู่ quarter ที่ สี่ มีการ private sale pre sale เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมระบบการทำฟาร์มมา เดี๋ยวผมพาไปดูการทำฟาร์มขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ quarter ที่ สี่ ครับ Audit by Cirtik ซึ่งเขาเลื่อนมาเลยอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกแล้วว่ายังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไงใครที่อยากจะลงทุนเยอะๆ อาจจะต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ และตัวเกมจะเปิดมาใน quarter ที่ สี่ หรือช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งเป็น stage แรกเท่านั้นนะ ทั้งระบบการ test ระบบ Mainnet ที่จะเปิดมารวมไปถึง พี วี พี ที่เป็นแบบลักษณะของการพนันครับ ตัวเกมจะเปิดโหมด Adventure มามากขึ้นในต้นปีหน้าครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจละว่าปลายปีนี้จะได้เล่นในตัวส่วนของ พี วี พี อย่างเดียวเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่า Mainnet Launching มา แต่ พี วี พี โหมดเปิดมาเนาะต้องไงใครที่จะลองเล่นตัวนี้อาจจะต้องรอไปถึงต้นปีหน้านะครับ แล้วก็ระบบ land ระบบ skill ต่างๆ ก็จะเปิดในช่วงต้นปีหน้าเช่นเดียวกันครับ ระบบ clan ระบบ guild map ใหม่ๆ Tournament Mode จะมาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนถึง สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้เขายังไม่บอกนะ เขาบอกเป็น scope กว้างๆนะครับ ก็ใครที่รอลุ้นระบบกิลด์ระบบทัวร์นาเมนต์อาจต้องลุ้นกันอีกทีนะ ว่าเขาจะมาในช่วงไหนกันแน่ ก็อาจจะมีอัปเดตอีกทีนึงในช่วงต้นปีหน้าครับ เมื่อหลังจากเกมออกมาแล้วเนาะ สุดท้ายครับมาส่วนระบบของการ staking หรือการทำฟาร์มกันบ้างนะครับ รูปแบบของเกมเนี้ยก็คือการเอา Nft ของคุณไปทำการ staking ครับ ตัวละครนะไปทำการฝากเอาไว้สูงสุดก็คือ สี่ ตัวละครครับ เพื่อขุดเป็นเหรียญคอกี้มานะ ซึ่งตัวเนี้ย pool จะเปิด monthly ครับรายเดือนนะ ก็ต้องรอดูว่าเมื่อของรางวัลหมด pool แล้ว ถ้าหมดตั้งแต่ต้นเดือน ทางตัวเกมจะเคลมของรางวัลมาเพิ่มหรือเปล่า จะใส่ของรางวัลมาใน pool นั้นเพิ่มหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดแปลตามตรงตัว มันคือทุกๆเดือนนะครับ เขาจะใส่ตัวเหรียญเข้ามาเพิ่มอีกทีหนึ่งนะยังไงก็ลองดูระบบตัวเปิดแล้วกันนะครับ แต่รูปภาพของเกมนี้น่ารักล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกแล้วนะ ในส่วนของ ออดิท ในส่วนของ พาร์ทเนอร์ ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ แต่เขาเปิด Pre-sale เหรียญแล้ว ใครที่จะลงไปซื้อก็ไม่แนะนำให้ลงเยอะแล้วกันนะ เพื่อความ safe safe ของทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครจะซื้อจริงๆ ก็ขั้นต่ำ ห้าสิบเอ็ด ยู เอส นะ เพื่อจะลุ้นรับ หนึ่ง ตั๋วเอาไปสุ่มของต่างๆได้ครับและนี่คือทั้งหมดของเจ้าเกม Corgi นะ ก็ฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้เพจ Facebook ของ Playalot มีกลุ่ม Nft Game ของ Playalot นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในกลุ่ม Facebook นั้นนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ